ทิ้งกระดาษอะไรอ่ะพี่ภูมิ เฮ้ย นี่มันเอกสารสำคัญนี่ กระดาษพวกนี้จะทิ้งมันต้องทำลายก่อนนะ จะทิ้งแบบนี้ไม่ได้ มันอันตราย
เออจริงด้วยช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะจะทิ้งกระดาษอะไรมีชื่อมีนามสกุลมีเลขบัตรประชาชนเนี่ยต้องทำลายก่อนแต่เดี๋ยว มันเยอะขนาดนี้เมื่อไหร่จะทำเสร็จเนี่ย
พี่บูมต้องฉีกเร็วกว่านี้ เร็วแค่นี้ไม่ทัน
เอามาเร็วๆเลยก็ได้ความเร็วสูงสุด8แผ่นต่อนาทีมาเลย โอเคแบบนี้ใช้ได้ยัง
เดี๋ยวก่อนนะพี่บูมฉีกยังไงเนี่ยข้อมูลยังอยู่ครบเลยเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรโอ้โห ครบขนาดนี้จะฉีกแบบนี้ทำไม
ก็เผื่อใครใจดีเขาจะส่งของรางวัลมาให้อะไรอย่างนี้ชิงโชค
มีแต่มิตรดีจะติดต่อมาเนี่ย
มิจฉาชีพ ถ้ารีบขนาดนั้นมานี่เดี๋ยวเล่นของใหญ่มานี่เลยมา
เดี๋ยวพี่ภูมิน่าจะทำอะไร
ก็เดี๋ยวเลื่อยตัดให้เละเลยนะแล้วก็เดี๋ยวใส่เครื่องโม่ปั่นให้ยุ่ยเลยแบบนี้ปลอดภัยแน่นอน
โอ๊ยหัวจะปวดกลวยมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น
เลื่อยบาโซ่นั่นเอง
โอ้ย ปล่อยพี่บูมเขา DIY ของเขาไปแต่เพื่อนๆตามกล้วยมานี่ดีกว่าค่ะ
มีดทำกับข้าวก็ใช้ได้นะ
เครื่องทำลายเอกสารจาก deli รุ่น E9939 ตัวนี้เลยใช้กับเอกสารขนาด A4 หรือว่าเล็กกว่า
แต่ถ้าใช้สามีจะ A4 A5 A6 A10 A20 หรือกระดาษลังก็ทำลายได้
พี่บูม กินยาผิดมาหรือเปล่าเนี่ย ทำลายเอกสารได้มากถึง5แผ่นต่อ1ครั้ง
แต่สามีจะทำลายกระดาษครั้งละกี่แผ่นก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมไม่ขาด นี่
แต่เครื่องนี้ย่อยกระดาษ1แผ่นเป็น630ชิ้นเลยนะพี่บูม
ใจเย็นใจเย็นพี่ก็ทำได้เดี๋ยวก่อน รอแป๊บนึง 1 2 3 4 5
จะเสร็จชาติไหนเนี่ยพี่บูม ถังขนาดใหญ่ความจุ 12 ลิตร 5 นาทีทำลายกระดาษได้ถึง 168 แผ่น
ตัวใหญ่หนักถึง75กิโลใช้งานได้ทั้งวันไม่มีเหนื่อย
ไม่เข้าใจจะมาขิงกับเครื่องทำลายเอกสารทำไมเนี่ย สวิตช์การใช้งานมีปุ่มเปิดปิด Reverse Auto แล้วก็ Forward เวลาที่กล้วยใช้งานกล้วยจะใช้ที่โหมด Auto ค่ะ เวลาที่เรามีเอกสารอยากทำลายก็ใส่ลงไปแค่นี้เอง เครื่องก็จะดูดลงไปโดยอัตโนมัติเลยค่ะ และเพื่อยืดอายุการใช้งานทุกครั้งที่ใช้เสร็จ เราจะปรับปุ่มไปที่ Reverse นะคะ เพื่อเคลียร์กระดาษออกแค่นี้เองค่ะสำหรับปุ่ม forward นะคะ ใช้ในกรณีที่กระดาษติดค่ะ แต่ตั้งแต่ใช้งานมาไม่เคยติดสักครั้งหนึ่งเลยค่ะ เครื่องตัวนี้มีระบบ safety นะคะ เมื่อกระดาษผ่านไปแล้วเนี่ย เครื่องจะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติจะไม่ทำงานค้างค่ะ และถ้าหากว่าเครื่องมีความร้อนสูงเกินไปนะคะ เครื่องก็จะหยุดโดยอัตโนมัติเหมือนกันค่ะ ทุกคนเครื่องตัวนี้ทำงานเสียงเงียบมาก เห็นไหมวางใกล้ๆน้องหมา น้องหมายังไม่ตกใจเลย ในขณะที่พี่บูมไม่ได้ทำงาน เสียงยังดังกว่าเลย จะบอกว่าอันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลเลยนะคะ ที่กล้วยเลือกเครื่องทำลายเอกสารจาก deli ตัวนี้มาใช้ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยกล้วยดูตัวที่ราคาไม่ถึงพันนะทุกคนแล้วกล้วยไปอ่านรีวิวอ่ะคือทุกคนจะบ่นเรื่องเสียงค่ะ เพราะว่าเสียงจะดังมากๆเลยนะ แล้วกล้วยก็ไปดูรีวิวตัวนี้สำหรับคนที่เขาซื้อไปแล้วอ่ะทุกคน เวลาที่เราไปซื้ออ่ะมันก็จะมีรีวิวใช่ปะกล้วยก็ไปแอบกดดูค่ะ ปรากฏว่าเสียงมันเบาเฮ้ยประทับใจกล้วยก็เลยสั่งตัวนี้มาเลยและข้อดีอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องมาคอยเปิดฝาค่ะว่ากระดาษมันเต็มหรือยังนะ เราสามารถที่จะมองผ่านช่องใสๆตรงนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยใช้งานมา 3 เดือนละ ยังไม่เต็มเลยโฮมออฟฟิศสำนักงานเล็กๆ ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่เลยค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวกล้วยจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ ตามไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ และยังมีอีกหนึ่งช่องทางให้ได้ติดตามกันค่ะ นั่นก็คือ TikTok นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย พี่บูมหยุดก่อน